นะโมเมพุทธเตสสะ
รัตนตยธรรมิกา
เต
จะปสิทธิปสิเทว นารายปรเมสุรา
สิ
ทิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีราคกา
สม
ทาพุตุงขังคาจะสะพรหมชัยยปสิทธิภวันตุเต
ชัย
ชัยธรณีธรณีอุนตติอุนตตินาทินาทิ
ชัย
ชัยกะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชาพลนรชี
ชัย
ชัยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปิสัจพุทธกาลี
ชัย
ชัยทุนนิมิตโรคีชัยชัยสิงคีสุ
ธา
ทานโมกชา
ชัย
ชัยวรุณโมกสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุรคันโท
ชัย
ชัยคาจะคนนตุรังสุกระโพชงสีหาเพียคทิปา
ชัย
ชัยวรุณโมขยาตราจิตาจิตาเสนาริปุณสุทธินรดี
ชัย
ชัยสุขาสุขาชีวิ
ชัย
ยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยา
ชัย
ชัยธรณีสันตินสทาสุชัยยา
ชัย
ชัยมังครารัญญาภวะเค
ชัย
ชัยวรุณยเค
ชัย
ชัยราคเสสุรภูจเตชา
ชัย
ชัยพรหมเมธานาคา
ชัย
ชัยราชาธิราสัจชัย
ชัย
ชัยปาทเวงสัพพัง
ชัย
ชัยอรหันตปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวา
ชัย
ชัยพรหมาสุราโค
ชัย
ชัยยนาโค วิรุณหโก วิรูปโค
จัน
ทิมาราวิอินโทจะเวนเตโยจากุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโร อัฏฐารทโก อัฏฐารสา
มหาเท
เทวาสิติตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพะชัยรามโมภวันตุเต
ชัย
ยธัมโมจะ
ชัย
สังโฆจาดาสะปะโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเต
เอเต
นะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคารัง
ชัย
โยปิพุทธัสสะสริมโตอายังมารัสสะจัมปาปิมโตปราชโยอุโคจยัมโพธิมันเดปโมทิตา
ชัยตาทา
พรหมาคานา
หิ
สิ
โน
ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปาปิมโตปราชโยอุโคจยัมโพธิมันเดปโมทิตา
ชัยตาทา
อินทาคานา
หิ
สิ
โน
ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปาปิมโตปราชโยอุโคจยัมโพธิมันเดปโมทิตา
ชัยตาทา
เทวาคานา
หิ
สิ
โน
ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะ
จะป
ปิมโตปราชโยอุโคจยัมโพธิมันเดปโมทิตา
ชัยตาทา
เท วะคานา
มหิ
ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสาจัมปาปิมาโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา
ชัยยตา
สุปันนาคานา
มหิ
ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสาจัมปาปิมาโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา
ชัยยตา
นาคาคานา
มหิ
ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสาจัมปาปิมาโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเดปโมทิตา
ชัยยตา
สะพรหมคานา
มหิ
ชยันตัวโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราจิตปัลลังเก
เต
ปตวิโปกะเรอภิเสก สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคตัง
สุมัง
คลังสุปปาตังสุโห
ติตัง
สุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุป
ท
กินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ปท
กินัง
ปท
กินังมโนกัมมังปณิทิเต
ปท
กินา กินานิกาตวานรพันตเท ปาทาขิเน อัตถรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหตัสสะสเพหิยาติพรี นันตุโพนโตเยเทวาสมิงทานิอติกตาติคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ขันตุสัพพสัตตานัง ขันตุจินสาสนัง
ยากาจิ
ปัตตานาเตสังสเพปุเรตุมโนรธายโยตกาเลปวัสสัน วัสสังวัสสาวระหกโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา
กาย
สุขัง
จิต
สุขังอรหันตุยะทาระ